สวัสดีครับ วันนี้ช่องเจเมืองวังได้พามาชม ในบรรยากาศที่ใกล้กรุงเทพหรือว่าอยู่ในกรุงเทพกันนะครับผม เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนา ชื่อว่าทุ่งทองณบางเขน มาชมบรรยากาศกันเลยครับว่าจะเป็นกันยังไงครับผม และในทุกๆเย็นของแต่ละวันนะครับ ก็จะมีกิจกรรมดีๆ กับชมรมกลุ่มคนรักนกนะครับ เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับผมนะ พี่ๆได้พาน้องนกน้อยๆมาบินโดยอิสระกันอยู่ที่ทุ่งทองณบางเขนแห่งนี้ครับผมทุ่งทองณบางเขนนะครับผมเป็นที่ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ แต่เป็นทุ่งนาเหมือนกับอยู่ต่างจังหวัดเลย เป็นสิ่งที่เจเมืองวังนะครับ ค้นหามานานและอยู่ใกล้นิดเดียว ถ้าเป็นแบบนี้ผมคงมาทุกเย็นแน่ๆเลยครับทุกคนภายในร้านแอบเสียดายนิดนึง เจเมืองวังไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับบรรยากาศข้างในก็จะมีร้านกาแฟนะครับ ผมเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ แบบในเชิงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสำหรับคนไหนที่อยากมาเที่ยวชมก็มากันได้นะครับ อยู่โซนแถวๆคูบอนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมมากันได้
ถ่ายรูปตรงนี้
เป็นคลิปวิดีโอภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ได้นำมาให้ทุกๆคนได้ชมบรรยากาศอันสวยงามของท้องทุ่งนาณบางเขนกันนะครับ มาวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้รู้และก็ไม่ได้เตรียมใจเอาไว้นะครับ ว่าจะมีบรรยากาศดีๆขนาดนี้และจะมีนกเยอะขนาดนี้ อยากบอกว่าเจเมืองวังเป็นคนที่กลัวนกมากๆเลยนะครับ แต่ทำยังไงได้นกมันบินมาเกาะที่ไหล่เกาะที่หัวกลับไปก็ระแวงกันเลยทีเดียวนะครับ กลัวนกจะบินขึ้นรถเหมือนรถพี่คนนี้นะฮะโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ